สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องอีสานพัดถิ่นครับผม ก็มาหาตีปลาช่อนครับผม หาตีปลาช่อนครับ หมาย นี่ครับสภาพหมายครับ เป็นน้ำเบื้องเวิงครับ แต่เป็นป่าบัวครับ บัวอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่บัวแดงนะครับนี่ครับ นี่ น่าจะมีปลาอยู่ครับผม ได้ยินเสียงมันขึ้นอยู่ครับจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ ไม่รู้เป็นปลาหมอหรือว่าเป็นปลาอะไร น่าจะมีปลาช่อนครับผม นะครับ ก็จะลองตีสักสิบยี่สิบไม้ครับนะครับยังมีขึ้นอยู่ครับเห็นเห็นขึ้นอยู่ ยังไม่รู้จะกัดหรือเปล่าครับ สภาพไม้ครับผม ก็เหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับ เป็นเขียดสดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ไปเลยครับผม ติดตามมาครับเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่า ไปเลยครับ ป่าบัว ไล่หรือเปล่าวะเมื่อกี้ บัวหนาฮะ จะไล่หน่อยๆเลย ติดบัว อะไรวะ อืม อืม กัดเด้อ ปลาอะไรไม่รู้ เนี่ยดึงสายแล้ว โอ้ดึงไปไกลด้วย กระสงหรือปลาช่อนเนาะ น่าจะตัวไซส์ปลาเค็มป๊อกๆนี่แหละ ต้องรอเสี่ยงดวงครับผม ว่ามันปลาอะไรกันแน่ วัดดวงครับ เนี่ยไม่ดึงแล้วเนี่ย สายหย่อนแล้ว คายหรือเปล่า เอ้า ติดอะไรวะ เอ้าอยู่อยู่อยู่ โอ้ติดบัว โอ้ยปลาช่อน ใส่พวกเว้นๆนี่ โอ้ ครับ มาครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ครับผม อืม ตอนนี้ย้อนแสง ตัวเล็กแค่ ให้ดูก่อนนิดนึง นี่ครับผม โอ้ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆครับผมกลับกล้องแป๊บนึง โอเคครับนานาครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับใสเว้นๆครับผม นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับไป โอ้เล็กมากครับ ก็ได้ทำ ปลาเค็มอยู่ครับผม นี่ครับ เขียดสดเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ครับ ก็สภาพหมายก็ มันจะย้อนแสงครับผม นี่ครับ ป่าบัวครับผม ป่าบัว ก็ออกจะหนาๆนิดนึงครับแต่ก็พอมีช่องตีครับ ช่องว่างครับผม นี่ครับ เมื่อกี้ก็กัดอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆครับผม แต่เป็นไซส์เล็กๆครับแว้นๆครับกำลังเห่าครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสระนะครับผมแต่ว่าตีไม่ได้ครับมันจะรกมากครับ ผักตบครับผมนี่ครับ เป็นไม้ผักตบครับตกฝั่งนี้ โอเคครับนานะครับก็วันนี้ก็มาหนึ่งแต้มแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม อีสานพัดถิ่นครับผม ก็เลาะไม้ครับ วันนี้นี่ครับ นี่ครับก็ใส่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับนานาครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพราะว่าแดด ก็จะร้อนมากครับวันนี้ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมนี่ครับ อีสานพัดถิ่น คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ นี่ครับ สายวิ่งครับ วิ่งมากัดเลยเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้วิ่งมากัดครับผม สายหย่อนแล้ว เอายังอยู่ครับผมยังอยู่ โอ้ยดึงไปไกลเลย เขียดค่อนค่อนข้างตัวใหญ่ครับผม โอ้ย ดู โอ้ติดกอบัวมาครับมา มาครับ อืมติดอะไรอ่ะ ติดกอบัวครับผม หลุดแล้วมั้ง หลุดแล้ว มีดิ้นเลย หลุดจริงๆด้วย เออ เสียดาย โอ้เสียดายครับหลุดจริงๆครับผม อืม ถ้าไม่ติดสายบัวนี่มาแล้วครับผมพอดีติดติดสายบัวครับผม โอเคครับเดี๋ยวหาแต้มใหม่ครับผม โอเคครับนานาครับ กลับแล้วครับแดดร้อนมากครับ ก็คงจะได้แต้มเดียวครับวันนี้ครับผม เมื่อกี้เสียดายครับแต้มที่สองครับหลุดครับถ้าไม่ติดสายบัวนี่ได้ตัวแน่ครับก็ เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่ครับเมื่อกี้ แต้มสองนะ พอดีลากมามันติดสายบัวครับผม มันก็เลยหลุดครับนี่ครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยววันหลังมาแก้มือใหม่ครับผม โอเคครับนานะครับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อีสานพัดถิ่นครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็แต้มเดียวครับผม โอเคครับนานะครับ